ถ้าเกิดว่าหนูอะอยากร้องเพลงที่มันเป็นลักษณะของแบบจะสืบทอดเพลงของครูอะครูมีอะไรแนะนำให้หนูฝึกร้องไหมเช่นหนูร้องเพลงแบบ ชื่นใดหาใครจะสู้ อย่างเงี้ย ชื่นยอดชู กากี แบบเนี้ยถือว่าผ่านไหมคะครู
ก็สิ่งแรกคือต้องชอบร้องเพลง
ค่ะ
สิ่งแรก ต้องชอบร้องเพลง
อ่าแต่ที่หนูชอบแล้วแล้วที่นี่โอเค
ตรงข้ามคือโรงหนัง
ตรงข้ามคือโรงหนัง
อ่าเป็น อ่า เทสก่อนหนังจะฉาย มี
เปิดเพลง
หนังดนตรีอะไร
อ๋อมาจากละครโรงหนังโอเคดนตรีก็คือมีสื่อที่อยู่ใกล้บ้านอยู่โรงหนังติดโรงหนัง
นัก นักดนตรี หน้า หน้า หน้าหน้าโรงหนังก็มีเป็น
อ่า
เพลง
เป็น
เพลงที่พี่ชรินเล่าให้ฟังเสมอนะ
อ่า
ที่ทำให้จุดประกายให้พี่เขาอยากร้องเพลงที่สุดก็เพลงของมันธนานะ
ค่ะค่ะ
ชื่อน่าจะบัวบัวกำมล
อ่า
อนาถเรือลำบัวบานเนื้อนาง
อ่าเพลงนี้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาพูดต่อ
อ่าเนี่ยนี่
อยู่ห่างคน
อ่า
ใช่ไหมคะครู
ใช่
อ๋อแสดงว่าครูสำเนียงมาจากคุณมันธนา
อ่า อ่าก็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 เป็นเป็นตัวอย่างที่ดี
ตัวอย่างที่ดี
อ่า